โคลงภาพพระราชพงศาวดารที่จะเอามาเล่าวันนี้จะเป็น part ของพระศรีสุริโยไทยขาดคอช้าง
อืม อือฮึ
จะเป็นการเล่าแบบเล่าสู่กันฟัง คำราชาศัพท์เลยจะไม่ได้เป๊ะ
อืม
เพื่อความกระชับและเข้าใจง่าย อือฮึเอาล่ะ นี่คือโคลงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องราวเล่าขานกันมาอย่างช้านาน นี่คือโคลงภาพพระราชพงศาวดารของผู้มีความกล้าหาญจนเป็นตำนาน นี่คือโคลงภาพพระราชพงศาวดารเรื่องราวเล่าขานกันมาอย่างช้านาน นี่คือโคลงภาพพระราชพงศาวดารของผู้มีความกล้าหาญจนเป็นตำนาน ตัวละครเอกวันนี้พระศรีสุริโยไทย ตอนนั้นเกิดเรื่องขึ้นเพราะพม่ายกมาตีไทย มากันราวสามแสนคนอ่านแล้วแทบทำใจเพราะสามแสนคนสมัยก่อนคือโคตรจะเยอะทับโคตรจะใหญ่
โห
แต่พระองค์ไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดๆ ทรงแต่งเป็นอุปราชออกรบอย่างชาญชัย คู่กับราชสามีแบบเคียงบ่าเคียงไหล่ แต่ไม่นานก็เกิดเรื่องขึ้นกับฝั่งไทย โอ้ยเสียงมอไซค์ อ่ะ มาพักก่อน เสียงมอไซค์อีกแล้ว อืม วันนี้แลดู energy หายไปแฮะ แต่เสียงมอไซค์อีกแล้ว จะมีปัญหากับเสียงมอไซค์ทุกคลิปไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ อืม ดูเหมือนจะใกล้หมดเวลาพักแล้วสินะ เริ่มท่อนที่สอง ทัพไทยพม่าตอนนั้นต่างฝ่ายก็ต่างฟัด คิงของฝั่งไทยตอนนั้นคือพระมหาจักรพรรดิสู้กับพระเจ้าแปรแบบนัวจัดจัด ตอนนั้นช้างทรงพระองค์ก็คงอุทานว่า Jesus วิ่งหันหลังแบบไวจัด จนตัวเอกเข้าช่วยซัด แต่ก็โดนพระเจ้าแปรใช้ง้าวฟันดังฉาดฉะ ภาพตอนนั้นค่อนข้างสยอง เอาเป็นว่าให้ภาพตัด ลองอ่านตัวโคลงดูจะรู้ตอนจบมันเศร้าจัด เอ่อ ดูเหมือนเราจะมีเวลาเหลืออีกเยอะอยู่ในตอนท้ายนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ท่อนฮุกเข้ามา ก็คงจะหลับกันหมดก่อน เอาเป็นว่าระหว่างนี้ก็นั่งฟังเสียงรบกวนที่เข้ามาละกัน อยากพัก <laughs> โอ้ย เอ๊ะ เอิม เอ่อ บะบุย